เสร็จแล้วค่ะ ดอกแก้วหน้าต่ำหลังสูงนะคะ อกสามสิบหกนะคะ ของแม่ออน อ่าเสร็จแล้วนะคะ แขนก็พองาม นะคะ อ่า ตรง เอวก็จะมา อืมอ่า กระแทกเอวแล้วก็บานนิดนึงนะคะ นี่ช่วงด้านหลังนะคะ ด้านหลัง อ่าด้านหลังเขาเรียกว่าหน้าต่ำหลังสูง ตรงนี้ก็จะหลังสูงนะคะ อ่านี่นะคะ อกสามสิบหกนะคะ อกสามสิบหก เสร็จแล้วนะคะ สวยมาก นะคะอ่า นะคะ เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวยไหมคะ